ละครคุณธรรมวันนี้เสนอเรื่อง ศูนย์คะแนนเพราะการโกง
น้อง กระดาษคำตอบเดี๋ยวพี่เอาไปให้ตอนเที่ยงนะ
อ๋อ ได้เลยครับพี่
อุ้ย นี่มันหลักฐานนี่หว่า ผมมีหลักฐานฟ้องครูแล้ว โอ้โห ดูมันโกงข้อสอบ
อ้าว มีอะไรไหมแซม
ครูครับ ผมมีเรื่องจะบอกครับ
เดี๋ยว นั่งลงก่อน มีเรื่องอะไรเหรอนายแซม
นายเอ็กซ์เขาโกงข้อสอบครับ
หืม
ใช่ครับเขาแอบโกงข้อสอบ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
นายมีหลักฐานหรือเปล่าฮะนายแซม
มีครับอยู่ตรงนี้ครับนี่อยู่ตรงนี้ผมถ่ายสดๆร้อน
หืม ไหนครูขอดูหน่อย อืม ทำไมนายเอสทำแบบนี้นะ โอเคล่ะเดี๋ยวคุณครูจะจัดการเขาเองนะโอเคไหม
ๆนี่ครับ
ส่วนนายก็อย่าเพิ่งไปบอกเขานะ โอเค เดี๋ยวครูจัดการเขาเอง นายกลับห้องก่อนได้เลย
ครับ
เฮ้ยเรื่องเด็กชายเอ็กซ์โกงข้อสอบเนี่ย เราจะเอายังไงกับเด็กชายเอสดีนะ เฮ้ย ลองคิดดูก่อน
นักเรียนทุกคนฟังครู นี่เป็นการสอบปลายภาคนะ สอบได้คะแนนเท่าไหร่ก็เอาคะแนนเท่านั้นไปเลยนะโอเคไหมเอานักเรียนทุกคนลงมือสอบได้ ตั้งใจสอบห้ามลอกกันนะห้ามโกงด้วย กี่โมงแล้วนะ เอาทุกคนสอบอยู่นี่ห้ามลอกกันนะเดี๋ยวคุณครูมาคุณครูจะไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึง เอาเป็นไงบ้างนักเรียน
ทำเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอเอางั้นส่งสมัครคำตอบมาให้ครูแล้วกันนะ ไหน โอเค โอเคแล้วการสอบก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะพรุ่งนี้ก็จะเป็นการประกาศผลสอบนะนักเรียนทุกคน หยุด
เฮ้ยคิมมันมีอะไรให้ดู แล้วว่าไอ้เอ็มโกงข้อสอบว่ะ
ไหน จริงเหรอทำไมอ่ะ รอหลักฐาน
ใช่ใช่ใช่
เด็กชายเอสช่วยมาพบครูหน่อย
แล้วครู
ทำไมเธอถึงสอบได้คะแนนเต็ ง
ผมโกงข้อสอบครับ
ฮะ
โกงข้อสอบครับครู
ตอบครูมาตามความจริงเธอได้โกงข้อสอบหรือเปล่า
ไม่ได้โกงครับ
ครูจะทำไงกับเธอดีนะ ครูจะให้โอกาสเธอครั้งสุดท้ายนะ กลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะโอเคไหม
โอเคครับ
ไป แต่ว่าคุณครูต้องให้เธอติดศูนย์ไว้ก่อนนะ
ได้ครับ
โอเค กลับไปนั่งที่ตัวเอง
โอเคครับผม
ละครคุณธรรมเรื่องนี้ เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความผิดพลาดของมนุษย์ และการเรียนรู้ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
จบไปแล้วครับสำหรับละครคุณธรรมที่ให้ทั้งข้อคิดและประโยชน์ดีๆ ขอขอบคุณครับ